ท่าน ท่านนายอำเภอนะครับติดตามโดยท่านนายก คุณ พอกำนันนะครับฝ่ายปกครองเฮาหลายผู้หลายคนเกียรติเป็นเกียรติอย่างสูงยิ่งนะครับ เกสาโลมานาคาทันตาตาโจ ตาโจทันตานาคา โลมาเกสา นะครับผมมา ญาติพี่น้องนะครับ ของคุณ พ่อคุณแม่ของคณะเจ้าภาพ มีเป็นเจ้านาค พ่อแม่ที่ได้สร้างให้เลี้ยงร่างกายร่างกาย เพื่อจะได้ห่มผ้าครองเพศบรรพชิต ไปอยู่ในวัดว่าแห่งหลาล่ามตัว พ่อแม่เน่าสองสันพรหมจันทร์เหลืองอาราม
ค่ะก็ได้รับเกียรติจากทางท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะมารวม ปาโทนาคเนาะค่ะซึ่งมื้อนี้เนาะค่ะได้รับเกียรติจากทางนายอำเภอเมืองขอนแก่นเนาะค่ะ ทางคณะเจ้าภาพเนาะค่ะมีจิตอันเป็นกุศลเนาะค่ะที่สิมอบ เงินบำรุงในทาง ศูนย์ที่ไออำเภอเมืองขอนแก่นเนาะค่ะซึ่งเป็นศูนย์บำบัดฟื้นฟูยาเสพติดเนาะค่ะ นำลูกหลาน ภายในตำบลบ้านหวากและอำเภอเมืองขอนแก่นเนาะค่ะเข้าไป บำบัดเนาะค่ะสำหรับผู้ที่ผ่านการรักษาเนาะค่ะผ่านการรักษา แล้ว นำผู้ป่วยเข้าไปบำบัด อยู่ที่ศูนย์ที่ไอเนาะค่ะเป็นศูนย์ฟื้นฟู บำบัดยาเสพติดประจำ อำเภอเมืองขอนแก่นเนาะค่ะอยู่บ้านตอกแป้นเนาะค่ะอยู่บ้านตอกแป้นซึ่งมื้อนี้คณะเจ้าภาพลูกหลานของคุณยายหนูนามศรีเนาะค่ะซึ่งเขาได้จัดงานอุปสมบทนะคะเป็นงานอุทิศส่วนกุศลหาคุณยายหนูนามศรีเนาะค่ะแต่ที่นี่ทางคณะเจ้าภาพเนาะค่ะ มีศรัทธาเนาะค่ะที่สิมอบเงินบำรุงศูนย์ที่ไอจำนวนเงิน 5,000 บาทเนาะค่ะสาธุค่ะสาธุ รับทอง คณะเจ้าภาพเนาะค่ะก็มีคุณพัชวานคุณประพันธ์พงศรพ่อผู้ซอยมานพแม่แพทย์ลำดวนน้ำสีพ่อผู้ซอยอุทิศแม่สงบสูงภาคพ่อจตุพรแม่อุทัยน้ำสีสารวัตรกำนันตำบลบ้านหวากสารวัตรเกษมสันติน้ำสี คุณประภาวดีมณีนาถพร้อมกับญาติลูกหลานเนาะค่ะมอบเงินจำนวน 5,000 บาทให้กับทาง นายอำเภอเมืองขอนแก่นเพื่อเข้า ศูนย์ที่ไอเนาะค่ะ
พรรษาเนี่ยยังถือเพื่อ พรรษาหนึ่ง
ช่างภาพถ่ายภาพค่ะถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกนะคะช่างภาพก็มาถ่ายภาพด้วยค่ะถ่ายภาพกับท่านนายอำเภอด้วยนะคะ
เอาวันนี้ท่านนายอำเภอเมืองขอนแก่นเพิ่นได้มา เป็นประธาน ปลงผมนาค เรียบร้อยแล้วก็ท่านเจ้าภาพเพิ่นได้มอบ เงินอุดหนุนศูนย์ CI เนาะคือย่อๆท่านชินกรแก่นคงนะครับ เอาท่านนายกกลับมาคน เอาขอบคุณท่านนายอำเภอครับผม เอาพี่น้องเข้าของมาวันนี้ปลงผมนาค
นี่อาชีพหนึ่งก็คือไปหาเงินเข้า CI มาเป็นประธานงานต่างๆครับผม
ข้าไปสู่ก่อนงานแต่งบันบ่าวว่าซะแล้วเก่ามานี่ละ <laughs> มันงานนั้น มือเดียวกัน พี่น้องเข้ากันเลี้ยงแถวเขามาบัดนี้ ผมพ่อนาคทั้งสองก็คือพ่อนาค ณัฐพลเนาะพ่อนาคณัฐพล ผุยพัฒน์แล้วก็พ่อนาค ธนโชติ น้ำสี นะครับ ลูกใต้หัวแก้วหัวแหวนของ นาคธนพลเนี่ยเป็นลูกใต้ของ ท่านคุณพ่อผู้ซอย วุฒิคุณแม่สงบผุยพัฒน์เนาะ ส่วน พ่อนาคว่าเด้อเพราะว่าบ่ได้ไปเตรียม <laughs> มวนมวนกับฟังเพราะว่าเราให้ฟังเด้ แม่นี้มีบุญเป็นดังใหญ่หวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลัง ยังนอนเป แม่เราเฝ้า ไล่ กล่อมลูกน้อยนอนเป ไม่ห่างหันเห ไปถึงไกล แต่เล็กจนโต แม่เป็นดังน้อง แม่พายพ้องเติบโต ลูกเป็นดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ แม่ น้อยไหล ไม่ได้ลาเพราะค่าน้ำนม ควรคิดที่ ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรบอก โอ้ แม่จ๋า ลูกคิดถึงท่านนม เมื่อ เป็น น้ำ เมื่อน้ำลงเพียงจะ แต่ เปรียบดังทิศฟ้า บางแผ่นดิน บัวเรียนภาคเพียร โลก หาดินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่ เอาไปเข้าคิวเด้อ พ่อใหญ่หนูนี่อ้างแต่ว่าเบาหวาน เอาเบาหวานมาอ้างเพิ่นอยากบวชก้อนหมู่พะนะ ยันเบาหวานขึ้น กินข้าวก่อนพ่อ กินข้าวก่อน โอ้ยเนาะ หิวข้าวก็อ้างแต่เบาหวานเลย พระคุณของแม่อย่าทอดเปรียบปาน แม่ทุกข์แม่ทรมานแม่สงสาร เพียงดวงใจ ว่าใจแข็ง จะมา แก่ได้ไง จงเทิดทูนไว้ เหนือใดๆพระคุณของแม่ ภาคเพียรเลี้ยงลูกทุกเท่าแม่จ๋า จะรักลูกแค่แม่บอกผู้ยังน้องใจยังลูกแก่ ความจนทน เพียงใดแม่ก็ไม่แคร์ ฉันเรา แก แม่แก่นั้นคงไม่อยู่ ลูกอยู่ในครรภ์ แม่นั้น ลำบาก ถึงยามตกยาก แม่ทนทุกข์ล้นทวี รวมดินหอมฟ้า จะหาดังแม่ไม่มี แม่เราผู้นี้ ลูกจะมีแม่เพียงผู้เดียว แม้เป็นกล่อมแม่ยอมสู้ท แค่เราพูดแค่ทุกคนแม่ยอมทนทุกมาเป็น คนเดียวเท่านี้ เรามีแม่เราผู้เดียว ใครเรา จะเลี้ยว แม่ผู้เดียว แม่ของผู้ เอาเบิดแล้วเด้อ ห้ามบอกให้ร้องเพลงอื่นเพราะว่าเขียนมาสองเพลงเท่านั้น <laughs> ร้องเพลงหาอ่านเอาด้วยนะปาไปท่องสูงสู้กันเลย ต่างมัน ต่อแถวกันเข้ามาครับท่านที่ยังว่าท่านได้ปลงผมพ่อนาคเชิญเด้อ ตอนนี้เริ่มเบาบางลงในจังน้อยแล้วนะครับ ขอบคุณท่านนายอำเภอท่านชินกรแก่นโค้งนายอำเภอเมืองขอนแก่น ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านวาท่านสมโภชชัยธรรม สมัยสิมานี่สิได้เป็นบ่เทศบาลว่าเนี่ย โอ้สิได้เป็นเนาะ เอาให้เป็นนายกเทศมนตรีผู้แรกเด้อ ท่านสมโภช แล้วก็ท่านกำนันสำราญมณีขาวนะครับกำนัน ตำบลบ้านวาเฮาว่าหันก็ไปพ้อกันอยู่งานแต่งเป็นได้ขึ้นมาไว้เดี๋ยวนี้ <laughs> แล้วก็ทีมงานการปกครองนะครับคุณพ่อผู้ใหญ่พ่อผู้ซอยท่านสปตทุกหมู่ นะครับทุกตำบลที่มาร่วมในมื้อนี้ นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งและที่สำคัญก็คือคุณพ่อคุณแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนี่แหละ ที่มาร่วมกองบุญกองบวชในมื้อนี้นะครับ ในนามเจ้าภาพ ขอบพระคุณเอาไว้เป็นอย่างสูง นะครับ มือแรกนี่มา ลำวงย้อนยุคนำกันเด้อ ท่านนายอำเภอบ่ได้ไปใช้กับมาเต้นในมือแรก ท่านนายก ระหว่างท่านนายอำเภอกับนายกมาเต้นผู้ใดสิแอวหวานกว่ากัน <laughs> อุปโท ให้ค่าร้องเพลงสิ โอ้ ร้องเพลงตัวกับแม่อย่างเดียว ขอบคุณเด้อคุณแม่ประภาดาตัวเนาะ โอ้ประภามัน ของที่นี่ครับ สี่ร้อยสี่ร้อย ได้ติ๊บละ100เป็นตะลองอยู่เลย ร้องสองเพลงสี่เพลงละ50 บาท ก็ได้ซื้อขนมให้หลานหรอกว่า มีหลานอยู่สองคนผมเนาะ ดาราให้ตาหลาน <laughs> สิพาเอานักนักน้ำ เอาให้ได้ประโยค5ประโยค6ประโยค6นี่ได้ไปรับพระข้ามในหลวงผุนเด้เอาให้ได้ประโยค6เด้อ จะได้ฉลองยังไงเลย เอานิมนต์ท่านในบ้านก่อนเบิ้งพัดลมให้พระอาจารย์เพื่อนให้ได้ถวายน้ำดื่มน้ำขันซะก่อน เอาพ่อหน้าแม่หน้ากับเขามาถ่ายรูปกับพระอาจารย์ก็ได้นะเอาเป็นที่ระลึกไว้ เอาพ่อหน้าแม่นาค เอาเขามาเขามา เป็นจังบุญได้เนาะมื้อนี้เนาะ
นั่งข้างหน้าไหม ไม่ถือนะ
เอาพ่อนาคกับแนมกล้องลูกแต่ว่าพ่อให้ยิ้มเด้
ไม่ได้รูปนะ ถ้าอยู่ขอบไม่ได้รูปนะ
นาคพ่อให้ยิ้ม ให้เฮ็ดนานิ่งๆไว้ย่ำถ่ายรูป <laughs> พวกมันคือสิทรมานกันเนาะปฏิวัติเนาะ ยิ้มได้อยู่ เป็นภาพเป็นเน่ในเพื่อนว่าให้ยิ้มครับเพื่อนให้แย้ม ยิ้มกับแย้มต่างกันยังไงวะทียิ้มนี่คือเห็นแถว นี่คือยิ้มแย้มนี่คือเผยอริมฝีปากแต่ว่าบ่เห็นแถว ยิ้มงามๆยิ้มละมุนเพื่อนว่าแย้ม อยากหูว่าแย้มงามไปให้แน่เพื่อแย้มให้เบิ่งนั่น เพิ่นเป็นคนหน้าตาดีถ้าแย้มมันก็สิรอดนะ ให้เพิ่นแย้มให้เบิ่งกับนายก <laughs> ท่านนายกนะครับ พระเณรเพิ่นให้แย้มบ่ให้ยิ้มเพิ่นว่า เอาเบิดละไปครับผู้สิปลงผมลูกนาคหลานนาคมาเด้อถ้าบ่เบิดต่อแถวกันมา ถ้าเบิดแล้วสิให้ลูกนาคหลานนาคไปโกนผมได้บัดนี้
ว่าเปลี่ยน ทาน
<laughs> เชิญเด้อท่านที่ยังว่าท่านได้ปลงผมลูกนาคหลานนาคนะครับเชิญ เอาผู้ที่ไปฮับพระไปฮับซะเด้อบัดนี้เด้อ ไปฮับพระซะ ท่านหนึ่งไปฮับวัดโพธิ์ทองท่านหนึ่งไปรับเปล่าวัดวัดโพธิ์ทอง เอาเบิดเราไปครับผู้สิปลงผมลูกนาคหลานนาคเบิดเราไป ถ้าบ่เบิดเขามาเด้อถ้าเบิดเราสิให้ลูกนาคหลานนาคไป แผลผมโกนผมได้บัดนี้เนาะ พ่อแม่จับคำพูดตัว เสกคาถาดีใส่ มีคาถาดีมีคู่กับเสกใส่ สมมนต์ใส่ <laughs> แดดจะมาว่าในไข่เนาะมื่อนี้หนาวจังน้อยทนเอาเด้อลูกหน้าเลย <laughs> ไข่ก็ย่ำหนาวอยู่หรอก <laughs> เอามาเด้อพ่อนาคแม่นาคมาสงน้ำลูกนาคเด้อสงน้ำอบน้ำหอมลูกนาคพ่อนาคแม่นาคอยู่สาย คุณพ่อผู้ซอยอุทิศคุณแม่สงบท่านสารวัตร กำนันเกษมสันติ คุณแม่โสภาวดี ตอนนี้ทางพระเดชพระคุณ หลวงพ่อหลวงพี่จากทางวัดป่าหลวงพ่อทองนะครับกลับมายังบัตรเจ้าภาพเอากับรัตนาด้านในเป็นลักษณะ ตอนนี้เขาก็รอพระคุณเจ้าจากทางวัดโพธิ์ทองก่อนนี่ <laughs> พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลเพิ่นมาฮอดก้อนแล้วไปนิมนต์ทางในเพิ่นละ นิมนต์นิมนต์ เบิ่งอาสนะนั่งเด้ออาสนะนั่งเอาพ่อพอ ถ้าพ่อกับพับผ้าขาวม้าก็ได้ เพราะว่าสิมีลูกเณรอยู่องค์หนึ่งอยู่เด้ หาผ้าขาวม้าไปแต่ให้ลูกเณรนั่งนะเด้อ เอามาคุณพ่อเกษมสันติมา อาบน้ำอบน้ำหอมให้ลูก นาค เอา อันยิ้มเนี่ยเราพูดไปสงน้ำก็เลยเพิ่นกำลังถ่ายออก YouTube อยู่นั่นน่ะ เห็นไปทั่วโลกคุณได้นั่น ยิ้มไว้ยิ้มไว้ ให้ขึ้นว่ากล้องจับอยู่ตลอดเวลา เอาสงผู้เล็กๆน้อยๆ พ่อเป็นมงคลเนาะ บ่หาตะหลายดอก <laughs> ฮะ น้ำหอมหน่อยโพดเอาซ้ำนั่นละ เอาสงผู้ละเล็กละน้อย พออาบน้ำอบน้ำหอมแล้วให้ไปอาบน้ำอีหลี ตอนไปอาบน้ำอีหลีนี่ให้เวลาผู้ละ7 นาที <laughs> อาบแล้วก็มาแต่งชุดนาคแต่งชุดนาคแล้วเข้าไปทั้งในบ้านบัดนี้จะได้ไปทำพิธีทางศาสนาเด้ <laughs> รอพระคุณเจ้าจากทาง วัดใหญ่โพธิ์ทองเฮา รถไปครับเพิ่นแล่นคันเดียวเนาะ รถอีกส่วนหนึ่งเพิ่นประดับไว้แต่แห่นาคก็เลย แล่นคันเดียวนะครับ บุญบ้านเฮาดอกใจเย็นๆจักหน่อย เอาแต่สูตรเด็ดๆจัก 2-3 สูตรกับพ่อนะหลวงพ่อ <laughs> บ่หาแต่หลายดอก <laughs> น่าสิเป็นเก้านี่ละ90นี่ละเตรียมไว้รถเดี๋ยวให้เพิ่นมาครบก่อนจังสินับอีกเที่ยนึง <laughs> บ่เก้ากับ10นี่ละรวมทั้งลูกเณรเด้ เดี๋ยวเพิ่นมาครบก่อนจังสินับอีกเที่ยนึง เตรียมไว้รถจัก10 ผ้าแต่ว่าอย่าเฝ้าหาเด้อกาว่าเพิ่นสวดไปจักรอสิห้อมบนไหนจังหา ถ้าสิมีต้มปลาต้มเนื้อก็อุ่นไว้ซะก่อนอย่าเฝ้าปิดไฟ ตัวสิหาตอนนี้ตัวสิฮอดย่ำฉันก็เป็นไผท่านเราเป็นผู้ขาก็บ่อยากเด้
เทน้ำสูงๆให้ข่อยนะ
บาด รอเพิ่นสิสวดจบก็จังค่อยหา ถ้าสิมีบักฮงกับผลละพระวันตุซับจังต่ำเด้อ ถ้าบ่ได้ยินเสียงพระวันตุซับจะเฝ้าต่ำบักฮง เพราะพระวันตุซับไปต่ำโลด พวกโลด
เดี๋ยวได้เอาได้หนึ่งสองสาม
โซสิต่ำไว้ตอนนี้โอก่อนเด้ บ่เป็นไปฉัน เอาพอสมควรเนาะแล้วเราไปแล้วแล้วก็ให้ลูกหน้าไปอาบน้ำเด้อบัดนี้เด้อสิได้มาแต่งชุดนาค นาคตีเล็กเนี่ยบวชแล้วบ่ให้ตื่นสวยเด้อบัดนี้เด้อตื่นแต่ตี 4พุ่นเด้กาไว้ ปกติเด็กน้อยซุมื้อนี่พุ่นเด้6 ทุ่มตี 1พุ่นเด้เขาจังนอน เวลาตื่นเขาพุ่นเด้5 โมงเช้าเที่ยงพุ่นเด้
เอาไปอาบมันหนาว
ยิ่งปิดเทอมจังซี่ละเว้ย6 ทุ่มยังได้ยินเสียงเล่นแซวแซวอยู่
เอามาเทให้มันลดน้ำหอม
นะครับ
เทมาเลยเทมาเลย
เอาผ้าเช็ดตัวให้พาดบ้าเข้าห้องน้ำรถบาดนี่ พาดบ้าเข้าห้องน้ำรถไปอาบน้ำบาดนี่ไป ถ้าแล้วเพิ่นแล้ว เอาเป็นยังพากันหันหลังใส่พระอยู่ในเฮือน หันหน้าหาหลวงพ่อก็หาโชคดีเนาะ ไปเขาในห้องน้ำแล้วลูกไป มีสองห้องบ่ห้องน้ำเขาผู้ละ